สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ตอนนี้ที่ฮอกไกโดเข้าสู่ฤดูเก็บโยโมงิแล้วค่ะ ทุกคนรู้จักเจ้าต้นโยโมงิกันไหมคะ โยโมงิเป็นพืชแห่งฤดูใบไม้ผลิ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็ประมาณสมุนไพรกลิ่นหอม ที่สามารถหาเก็บได้ตามธรรมชาติ หรือแม้กระทั่งริมถนนก็มีนะคะ วันนี้เรามาเก็บกับคุณยายคนนี้ค่ะ คุณยายมีชื่อว่าคุณยายโอคาดะ แกอายุ 73 ปีแล้วนะคะ แต่แกยังแข็งแรงอยู่เลย นี่ค่ะ แกกำลังเก็บต้นโยโมงิให้เราดู นี่ก็คือหน้าตาของเจ้าต้นโยโมงินะคะ โยโมงิถือว่าเป็นหญ้าชนิดหนึ่ง ที่มีกลิ่นหอมสดชื่นเฉพาะตัว เวลาเราเก็บเราก็จะเก็บเฉพาะยอดของมันค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีพี่ๆคนไทย 3 คนมาช่วยเก็บด้วยนะ ไว้เดี๋ยวเราเล่าเรื่องของพี่ๆให้ฟังอีกทีนะคะ วันนี้เล่าเฉพาะเรื่องของโยโมกิก่อนเนาะ เผลอแป๊บเดียวคุณยายโอคาดะลงไปนู่นแล้วค่ะ แกแข็งแรงมากจริงๆนะคะ ไม่รอพวกเราเลย ที่เรามาเก็บใบโยโมงิในวันนี้ก็เพราะว่าคุณยายเขาจะเอาไปทำขนมค่ะ ถ้าคุณยายทำคนเดียวคงไม่ไหวแน่ พวกเราก็เลยมาช่วยกัน อุปกรณ์ในการเก็บโยโมงิก็จะมีกรรไกรสำหรับตัดใบโยโมงิ แล้วก็ตะกร้าที่เอาไว้ใส่ใบโยโมงิที่เราตัดมาค่ะ วิธีการเก็บก็คือเราจะเอากรรไกรตัดเฉพาะยอดมัน ให้มีความยาวประมาณนี้นะคะ เอาเฉพาะยอดเท่านั้นนะ ตัดเสร็จแล้วก็เอามาใส่ตะกร้าได้เลย และนี่ก็คือส่วนของโยโมงิที่เราต้องการค่ะ ในฮอกไกโดเราจะสามารถเก็บหญ้าโยโมงิได้เฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมเท่านั้น เพราะฉะนั้นในวันนี้เราก็จะเก็บให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเราจะต้องเอาไปใช้ตลอดทั้งปีเลย วันนี้เรามาช่วยกันเก็บทั้งหมด 6 คนค่ะ เป็นคนญี่ปุ่น 2 คน แล้วก็เป็นคนไทย 4 คนรวมทั้งเราด้วย เห็นแดดแรงๆแบบนี้อากาศจริงๆประมาณ 10 กว่าองศาเองค่ะ แดดร้อนแต่ว่าลมเย็นมาก คนนี้ก็คือพี่โฮหนึ่งในคนไทยที่มาช่วยเราเก็บโยโมงิค่ะ เอาละค่ะ พอเราได้ใบโยโมงิเต็มถุงแล้ว เราก็จะยกไปเก็บนะคะ คุณยายโอคาดะบอกเราว่าใบโยโมงิช้ำง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาไปเก็บ เราจะต้องเอาไปวางในร่มเงา เพราะว่าถ้าโดนแดดเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ช้ำแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำจนเอามาใช้ไม่ได้ และในวันเดียวกันกับที่เราเก็บมานั้น เราต้องนำโยโมงิมาแปรรูปทันที ก่อนอื่นต้องเริ่มจากการนำใบโยโมงิมาล้างให้สะอาดก่อน เราจะล้างในน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ต้องล้างยอดมันทีละยอดแบบนี้เลย ถึงใบโยโมงิพวกนี้เราจะเก็บมาจากธรรมชาติ แต่ว่าภายในยอดที่ซ่อนอยู่นั้นก็มีทั้งเศษฝุ่นแล้วก็แมลง เลยจะต้องล้างออกให้หมด แล้วก็ล้างแบบละเอียดค่ะ ดูสิคะ เห็นสะอาดสะอาดแบบนี้แต่สิ่งสกปรกเต็มเลยนะ ล้างเสร็จแล้วก็นำมาสะเด็ดน้ำบนตะแกรง จากนั้นเราก็จะจุดไฟแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเดือดแล้วก็จะเข้าขั้นตอนสำคัญค่ะ ก่อนอื่นเราจะใส่อะไรบางอย่างไปก่อน อันนี้เราขออนุญาตไม่บอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นความลับทางธุรกิจของคุณยาย แล้วเราก็จะใส่ใบโยโมงิที่ล้างแล้วลงไปค่ะ ต้มไปเรื่อยๆ รอจนกว่าใบโยโมงิจะเริ่มนิ่ม เจ้าบางสิ่งที่เราใส่ลงไปนั้น จริงๆมันเป็นของที่หาซื้อได้ง่ายๆทั่วไปค่ะ มันจะมีหน้าที่คอยคงความสดของสีของใบโยโมงิเอาไว้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เวลาต้มใบโยโมงิลงไปสีมันจะซีดลงค่ะ แต่เห็นไหมคะ สีใบโยโมงิของเรายังสดใสเหมือนเดิมเลย มาเล่ากันต่อนะคะ หลังจากที่ต้มใบโยโมงิจนมันเริ่มนิ่มแล้ว เราก็จะตักมันมาใส่ในน้ำเย็นทันที เสร็จแล้วก็กรองเอาน้ำออก แล้วก็แยกเอาไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เทน้ำเย็นที่เราแช่เมื่อกี้ทิ้งไปได้เลย เพราะว่าตอนนี้น้ำเย็นจัดมันเริ่มไม่เย็นแล้ว เราต้องใช้น้ำเย็นจัดทุกครั้งค่ะ ต่อมาก็ให้เราปั้นใบโยโมงิให้เป็นก้อน แล้วก็บีบเอาน้ำออก วิธีการนี้จะช่วยทำให้ใบโยโมงิเน่าช้าลง แล้วก็เก็บได้ง่าย และนี่ก็คือหน้าตาใบโยโมงิของเรา แต่ยังไม่เสร็จแค่นั้นนะคะ เราจะต้องนำมันมาชั่งน้ำหนัก เพราะว่าเราจะนำไปใส่ถุงค่ะ 1 ถุงเราจะใส่อยู่ที่ 450 กรัม เพราะฉะนั้นเราก็จะชั่งทีละ 450 กรัม แล้วก็แยกเอาไว้ ตอนใส่ถุงก็ให้รีดเอาอากาศออกให้หมด แล้วก็ปิดซิปล็อกแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ฟรีซเอาไว้ เวลาที่จะใช้ก็ค่อยเอาออกมาทีละถุง แล้วก็นำมาใช้เท่าที่จำเป็น เพราะว่าเราจะเก็บใบโยโมงิได้อีกทีก็คือเดือนพฤษภาคมปีหน้าเลย แล้วเดี๋ยวเวลาเขาเอาใบโยโมงิมาใช้ เราจะถ่ายให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ วันนี้เขาทำแค่นี้เองค่ะ ไว้เราจะพามาดูอีกนะ พอดีว่าคุณยายโอคาดะเขาปวดหลังนะคะ เขาก็เลยดีใจมากๆที่ได้พวกเรามาช่วย นี่เขาก็เตรียมเครื่องดื่มมาด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิตอีกหนึ่งวันในชนบทญี่ปุ่น ไว้เรามาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ไปแล้ว